สวัสดีครับมื้อนี้เช้าวันที่ 13 มกราคมนะครับ 2565 ครับผมนครตะลอนวัวครับ ตอนนี้อยู่ตลาดวัวบ้านกุดหว่านะครับตำบลกุดหว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เช้าวันนี้งัวกะหลายครับเดี๋ยวที่พาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับเด้อ ทุกแก่ทุกมุม เอาตามติดตามครับ
เริ่มเปิดไปแล้วบ่ เปิดไปเปิดครับขึ้นราคาเก่าละ
อ๋อสวัสดี สวัสดีพ่อเจ๊กเนาะ
ผมเปิดไป53ครับ
โอ้แม่สาวนี่53เนาะ
ครับผม
เป็นแม่สาวนะครับ
แมน
พร้อมที่จะผสม
พร้อมที่ผสม
เพราะว่าเป็นสัตว์แล้วเนาะ
แมน
เป็นแม่สาวสดสดซิงซิงพร้อมจะผสม
แมน
เปิดไว้ที่53,000
แมนครับ
ไม่มีตำหนิ
ไม่มีตำหนิ
โอ้นี่เบื้องลำตัวเพิ่นนะครับนี่เด้อติดแสงแดดสวยๆ ลำตัวเงี้ยวๆนะครับ
พร้อมผสม
เอานี่บั้นท้ายเพิ่นพร้อมผสมนี่เอา เป็นวัวแม่สาวนี่ครับเอาถูกแสงแดด นะครับซี่โค้งสวยๆบ่มีปัญหาครับ แข้งขาไม่มีปัญหาเด้อพ่อเพิ่นรับประกันนะครับนี่เป็นงัวเชื่องๆนะครับ หน้าตาเชื่องๆนะครับเป็นแม่สาวหน้าตาเชื่องๆหน้าเลี้ยงครับ เอาแข้งขาบ่มีตำหนินะครับเด้อ อ๋อนี่ลำตัวเพิ่นเนี่ยเบิ่งเอาครับ วัวสาวสดๆนะครับ วัวสาวสดๆซิงๆ
ผมเปิดมาหาย3ท่าน
นี่เบิ่งบั้นท้ายเพิ่นครับแม่สาว นี่ครับแม่สาวสวยๆนะครับหางยาวๆนี่ละ นะครับ สูงเท่าไหร่ก็ครับ
145ครับ
145นะครับสูง145แข้งขาเพิ่นดีดีครับเอายืนเหยียดเบื้องลึงเพิ่นครับเอา
งามก็ดอก
เต้านมกับซีเต้ามีปัญหาเนาะ
แม่นมซีนมครับ
ดูลึงดูหยังเพิ่นเอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
หมู 8นม 12นมต้มหมู
<laughs> เอานี่สวยๆแม่สาวซิงๆสดๆนะครับ เอานี่ครับ ซี่โค้งดีๆ หนังหนาๆสวยๆนี่ครับเอา
เรียน
เนื้อหนังดีนี่ครับ
เขาซื้อ
บั้นท้ายเพิ่น
ไว้
เอานี่ครับกกหางไง53,000เนาะ
ครับผมเปิดได้หา3ครับ
เอาพร้อมจะผสมนะครับ
พร้อมผสม
เป็นสัตว์แล้ว
แมน
แม่นี่บอกครับ
อันนี้แม่นี่ครับผมเปิดไว้85,000ครับ
โอ้แม่ใหญ่ๆเนาะ
ผมขายโลนออก ผมขายโลนออกแล้วแม่พร้อมผสมมือกัน
แยกลูกไปแล้ว
แยกลูกออกมือวันอังคารที่แล้ว
เปิดเท่าไหร่ก็ครับ
เปิดได้85,000ครับ
85,000เนาะ
ครับผม
สูงเท่าไหร่เนาะครับนี่ขึ้นใหญ่เลย
เปิดได้85,000เด้อ
85,000
ผมว่า90,000หมดนะ
85,000สูงเลยครับ
85,000
ความสูงเพิ่นเด้
155ครับ
155เอาวัดแน่นอนนะครับพ่อเจ๊กวัดมาแล้วเรียบร้อย
วัดมาแล้วครับรับประกันตำหนิทุกสิ่งอย่าง
รับประกันตำหนิทุกสิ่งทุกอย่าง
แมนเสือปกติเราขึ้นมาขืนพร้อมเสริง
พร้อมผสม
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 ครับผม
เพิ่นได้ลูกมาจากตัว
ได้ลูกตัวนึงครับ
ได้ลูกตัวเดียว
ครับผม
ถ้าไปผสมก็เป็นท้องที่สอง
เป็นครับผม
เดี๋ยวนี้ท้องว่าง
แม่ท้องว่าง
คันผสมบ่ติดเอามาขึ้น
เอาขึ้นมาคืน
อ๋อพ่อเจ๊กรับประกัน เอาเบิ้งนี่ครับ เบิ้งเนื้อหนังเพิ่นบาทนี่ ปาดหน้าหนาครับเนื้อหนังใหญ่ๆหน้าหนาซาลึกใหญ่ๆเนี่ยครับอ่างท้องใหญ่ๆลึกๆนะครับลึงเบิ้งลึงเพิ่นนะครับเด้อ
เนี่ยมันหนังนี่โพดละครับเนี่ยหนังมังสา
เนื้อหนังเบิ้งลึงเบิ้ง
เนี่ยหนังมังสารับประกันทุกสิ่งอย่างครับ
เต้านม
เต้านมซีเต้าครับ
เพิ่งแยกลูกออกไปเนาะ
แม่นครับแยกลูกวันละคันนั่นเพราะท่านได้พ่อที่ซ้ำ
เต้านมเพิ่นกำลัง
ผมขายลูก48,000บอก
เต้านมเพิ่นเพิ่งแยกลูกไปนะครับเด้อ
ลูกสีไว้บอกเลย
ลูกซีไว้เนาะ
48,000ขายไป
นี่ครับเบิงทางหางเพิ่นนี่ครับ เปียๆใหญ่ๆหางยาวๆหนาๆนี่ละเครื่องดำๆ
ครับ
นี่ครับเป็นโครงสร้างที่ใหญ่มาก
แมน
นะครับ
หูพร้อมครับ
เชื่อง
สมบูรณ์พร้อมนี่ผสมแล้วหัวนี่
พร้อมจะผสม
มันขึ้นแล้วรอบบางหัน
เอาพี่น้อง เป็นแม่พันธุ์แม่บอก
แม่บอกครับแม่บอก
ได้สำบายเลยนะครับเด้อ เอานี่ครับเป็นของพ่อเจ๊กบ้านน้ำมนต์นี่ครับ
ครับผม
เอานี่เบิ้ง
ถ้าซื้อมาติดรับคืน
รับคืนเบิ้งหน้าตาเพิ่นเบิ้งหน้าตาเพิ่นนี่
ประมาณละ
เชื่อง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  นะครับเชื่อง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  เอานี่
แม่นี่กับแม่เนี่ยท่านเนี่ย
เปิดไว้ที่ 85,000 เนาะ
เปิดไว้ 85,000ครับ
เอาเดี๋ยวเบอร์โทรจังว่าเอามาทุดท้าย
ครับผม แม่ผมเปิดไว้75,000ครับเนี่ย
แม่นี้เปิด
ร้านได้ 6 เดือนเนี่ย
ไว้ 75,000 ท้องแล้ว6
แม่นครับ
เดือน
ครับ
ผสม
ผสมแล้ว7
ซีไว้
เดือน
ผสมแล้ว7 เดือน
แมน
ซีไว้096
แมน
โอ้7 เดือนอยู่ในท้องหมดนะ
ครับผมประกัน
ประกันท้อง
ท้องขันว่าท้องเอาขึ้นมาขึ้นจบก็ได้
ท้องเพิ่นนี่เป็นตัวที่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวที่สองครับ
โอ้เป็นตัวที่สอง
ครับผม
นะครับลูกแรกแยกไปแล้วท้องเพิ่นซีไว้096
นั่นท่านลูกมันนั่น
ได้โอ้นั่นลูกเพิ่นเนาะ
แมน
ได้7 เดือนแยกไปแล้วนะครับนั่นเพิ่งแยกไป เอาแต่ว่าแม่นี่7 เดือนแล้ว
แมน
CY 096
แมน
สูงประมาณเท่าไหร่พ่อตัวนี้
สูง155ครับ
155พอเจกวัดมาแน่นอนนะครับ155
ตัวหัวผมนะผม165
อ๋อนี่ครับหน้าตาเพิ่นคมคมครับ สวยๆนี่เอา นี่นะครับ
ลูกกระทบเนี่ยหมานประกันหมาน
ประกันม่าน
แม่นั่น ว่างๆบ่มีตำหนิเพราะผมสีนมสีเต้าพร้อม
ไม่มีตำหนิ เอา นะครับเป็นลูกกระทบนะครับ
ให้ท่านเอาคักๆเลย
ท้ายรอบตัวให้พี่น้องเบิ้ง
เขาจะขึ้นสักคนแรง
เอาเบิ้ง เนื้อหนังมันนะครับลำตัวยาวๆเนี่ยครับเนื้อหนังซี่โครงดีๆใหญ่ๆนะครับสวยๆเนี่ยเต้านมไม่มีปัญหาด้วยครับพอเจ๊กรับประกัน ท้องแล้ว7 เดือนเป็นท้องที่สองประกัน
ประกันทุกสิ่งอย่าง รับประกันขืน แต่พอดีขืน
ขืน
แม่
เอาลำตัวเพิ่นยาวๆครับเนื้อหนังเพิ่นเบิ้งเอาด้วยครับเด้อติดแสงแดดเอาเบิ้งบั้นท้ายเพิ่นครับนี่ ดูบั้นท้ายดูบั้นท้ายนี่เอาครับเอาพี่น้องเบิ้งเอาด้วยครับเด้อนี่ หางยาวๆนี่ละ เต้านมดีๆสวยๆบ่มีตำหนิ
160ไปหัวมันตัวหัวคนมัน
ไม่มีตำหนิ รับประกันตำหนิรับประกัน
ตัวนั้นรับประกันตัวนี้รับประกันตัวนั้นรับประกัน เอาคืนมาคืนแล้วก็
คืนมาได้นี่ครับพ่อเจ๊กนามน นะครับ เบอร์โทรเด้พ่อบัดนี้
061ครับ
061
923
923
7389
7389ครับเมื่อเราบอกพ่อบ่
เบิดแล้วครับ
เอานี่ครับพ่อเจ๊กนามนรับประกันนะครับเด้อ
ขอบคุณครับ
พ่อเจ๊กนามนนี่ รับประกันแน่นอนไปส่งให้เนาะครับเนาะ
ไปส่งถึงที่
ไปส่งถึงที่ไม่เกิน100 โล
แมนไปส่งถึงที่บ่เกิน100 โล
บุรีรัมย์ไปบ่
ไป
บุรีรัมย์มีผู้โทรมาหาผมอยู่ ไปส่งบ่
ไปส่ง
ไปเนาะอีสานนี่ไปหมดเนาะ
ไปเบิดในภาคอีสานนี่
ไปหมดในภาคอีสาน
นอกจากภาคกลาง
เอานี่พ่อเจ๊กนะครับเด้อไปส่งให้พร้อมนะครับ
ส่ง
ในภาคอีสาน
ครับผม
ขอบคุณหลายๆนะ
ครับผม
ครับ
ครับ ว่าแล้วครับ นี่ผมส่งถึงที่เลยครับนี่ลูกมันเนี่ย
โอ้นี่ลูกแม่เมื่อกี้เนาะ
40,000เท่าไหร่อ่ะ 45,000เพิ่นเปิดให้
เปิดไว้ที่45,000เนาะ
นั่นละลูกแม่นั่นละ
โอ้ยสีดีแม่สาวเนาะ เป็นแม่สาว นั่นบ่ โอ้แม่สาวสูงเท่าไหร่เนาะนี่ ร้อยไทยออกว่า
ดื้อนะซุนี่มันดื้อเลยเดี๋ยวนี้ มันดื้อพอเจ๊กจ้าคนอยู่นี่
แม่จ๋าบ่สูงเท่าไหร่แม่จ๋านี่
สูง140
140เนาะ140เป็นแม่สาวด้วยครับเด้อ นี่เป็นแม่สาวด้วยครับเด้อนี่แม่สาวนี่ นะครับเป็นตัวเมียแม่สาวสวยๆสีสวยๆนะครับ สูงประมาณ140เอาเบิ้งเนื้อหนังซี่โครงมันก็ดีครับไม่มีตำหนินะแม่เนาะ ไม่มีตำหนิเนาะครับ นี่หน้าตาเพิ่นครับ หน้าตา นะครับ นี่ละ เอาสีสวยๆนี่ครับ เอาเบิ้งลำโตเพิ่น ลำโตเพิ่น นะครับนี่ครับ
ได้หนักหนา
เอาไม่มีตำหนินะแม่เนาะ รับประกันตำหนิบ่มีตำหนิเด้อครับแม่สาวเด้อครับเด้อ เอาพี่น้องเขาโคกเรียกนี่ครับเอายืนตรงๆเบิ้งทางใต้นะช่วงล่างเพิ่น เบิ้งลึงเบิ้งนั่นเพิ่นก็สวยนะครับนี่เอาดี ไม่มีตำหนิเปิดไว้เท่าไหร่แม่45เนาะ เบอร์โทรเลยครับ 061 436 8156นะครับแม่จ๋าน้ำมนต์นะครับเด้อ แม่ม่านเนี่ยบอก ตัวนี้ป่ะครับอ่ะ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
43
43,000เนาะ เปิดไว้43,000สูงประมาณจัก130นี่เนาะ
จ้า130
130เดี๋ยวนี้
ท้อง3 เดือน
ท้อง3 เดือน ผสมไผมาครับ
ผสม
นี่ใบออกมาเบิ่งกันนะ <laughs> อ๋อนี่ครับ ท้องแล้ว3 เดือน เป็นท้องเท่าไร
แมนค่ะซุปเปอร์แมน
ท้องเท่าไรของเพิ่นครับ
ท้องสองจ้ะ
โอ้เป็นท้องที่สองเนาะเพิ่นได้ลูกแรกตัวหนึ่งเป็นท้องที่สอง ผสมซุปเปอร์แมนได้ครับมาเด้อในท้องเพิ่นนี่3 เดือนแล้ว นะครับ เอา นี่ครับ เอานี่ครับเบิ้งเนื้อหนังมันครับ เนื้อหนังดีๆ นะครับนั่นหนาลึกๆครับแม่นี่อ่างท้องใหญ่ๆเนี่ยเอา นะครับนี่ครับ เอาเบิ้งบันท้ายเพิ่นนะครับเด้อ นี่บันท้ายเพิ่นครับเอาแผ่นหลังบันท้าย
กันจ้านี่ก็ได้
ไม่มีตำหนิเนาะ แข้งขาถกถอนบ่มี เต้านมก็ดีเนาะ เต้านมก็ดีนะครับ ในท้องเพิ่นนี่เป็นลูกตัวที่สองนะครับเด้อ <laughs> ผสมซุปเปอร์แมนไหมครับซุปเปอร์แมนผสมหลอด ผสมหลอดนะครับเด้อ นะบ้านเฮาเอิ้นว่าผสมเทียมนะครับผสมหลอด ผสมซุปเปอร์แมนมา นี่ครับหน้าตาเพิ่นเชื่องเชื่องครับ ได้ลูกตัวหนึ่งลูกที่สองอยู่ในท้องเพิ่นครับ เปิดไว้เท่าไหร่ก็แม่
3จ้า
43,000เนาะ43,000นะครับเบอร์โทรเบอร์เก้าเนาะ ผมสิลงไว้ให้นะครับแม่จ๋าหน้ามน แม่จ๋าหน้ามนเนี่ย หางเพิ่นเง่าเง่าครับเนี่ยเอาฝ้อยหางสวยๆนี่ละ เอาพี่น้องจะได้เข้าไปเลี้ยง เอาโทรมานะครับเด้อเบอร์ใต้คลิปเด้อครับเด้อ อันนี้ของแม่อ้วนบ่
อันนี้ของแม่เป้า
ได้ดีแล้วไป 72,000ครับ 72,000
แม่อ้วนนี่ไปเมื่อแล้วบ่
เป้าว่าโฆษณาน่ะไม่อ้วนไม่อ้วนลงไป
ได้ดิ
เดี๋ยวเป้าโฆษณา
แม่ลูกจ้าเปิดไว้72
เปิดไว้72แม่ลูก
จ้าแม่ลูกลูกเถอะ
ลูกตัวผู้เนาะ
ค่ะลูกผู้
เป็นลูกตัวที่เท่าไรของเพิ่นครับนี่
ลูกตัวที่3จ้า
ลูกตัวที่สามเนาะ เอาลูกเพิ่นกัด นี่ครับตัวที่สามนะครับเด้อ นี่ครับเอาหน้าตา ล่อๆนี่ละเป็นตัวผู้เนาะ
จ้าเป็นตัวผู้
ไม่มีตำหนิเนาะ
ไม่มีตำหนิอะไรเลย
ไม่มีตำหนิเป็นลูกตัวที่สามตัวนี้แม่เพิ่นท้องว่างบ่ครับ
ว่างค่ะว่างท้องว่างพร้อมที่สิเสืองแล้ว
อ๋อท้องว่างท้องว่างพร้อมที่จะผสมนะครับเนาะ
ค่ะ
แม่เพิ่นสูงประมาณจัก155
เออ 155
เอาต่ำๆเล็กน้อยเนาะ สูง155ได้ครับแม่นี่ เอาสูง155ท้องว่างครับอันนี้เป็นลูกตัวที่สามเป็นตัวผู้ นะครับเพิ่นท้องว่างอยู่นะครับนี่เด้อ นะครับไปผสมกับที่เป็นตัวที่ สี่
สี่
ตัวที่สี่นี่เบิ่งลำตัวเพิ่นครับนี่เอาลำตัวยาวๆนี่นะครับเอา อ่างทองดีๆซี่โค้งบ่มีปัญหาเนาะครับเนาะ รับประกันตำนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะประกัน
ประกันตำนี้แข้งขาบ่มีถกมีถอน
แข้งขาบ่มี
เอานี่ครับเอานี่บ้านท้ายเพิ่นเด้อครับเด้อ นี่คือบ้านท้ายเพิ่นเอา นี่ลูกเพิ่นอยู่ข้างๆนี่แหละครับเป็นลูกตัวผู้เด้อ นะครับ บ่แยกเนาะครับเนาะลูกเพิ่นนี่เนาะ
บ่แยกค่ะบ่แยก
เพราะว่ายังน้อยอยู่ครับบ่แยกอายุยังน้อยอยู่
มันยังน้อยอยู่
เอาแม่เป้าเนาะ
จ้าไม่เป้านามน
แม่เป้านามนแข้งขาเพิ่นก็ดีๆครับบ่มีตำหนิเด้อครับเด้อนี่เด้อ
นี่ตำนี้ค่ะ
เอายืนเหยียดๆตรงๆสวยๆเต้านมบ่มีตำหนินี่ละ
ค่ะต้นสวย
เอา ถ้าไปผสมจะเป็นลูกตัวที่สี่เนาะ
ค่ะ
เปิดไว้เท่าไหร่ก็แม่นี่
เปิดไว้72ค่ะ
72,000นะครับเด้อโคมนี่บ่แยกเด้อครับเด้อลูกยังน้อยอยู่
จ้า
เบอร์โทรได้แม่
เบอร์ตัว097
097
352
352
1948
1948
จ้าแม่เป้าน้ำมนต์
แม่เป้านามน
จ้า
แม่น
แม่อ้วนหัวงามเลยนี่ น้องสาวแม่อ้วนหัวงามเนี่ย
เอาบ่
จ้า
โอ้นี่เป็นน้องสาวไม่อ้วนงัวงามบ่
ค่ะน้องสาว
อันนี้เป็นน้องสาวอันนั้นเป็นลูกสาว
ค่ะนั่นเป็นลูกสาว
<laughs> อันนี้น้องสาว
อันนี้น้องสาวค่ะ
ใส่งัวแม่อ้วนบ่นี่
แม่อ้วนตะบุญน้ำเงินอยู่พูดแม่อ้วนหัวงามเอ้ย
โอ้ โอ้แม่อ้วนงัวงาม อยู่มุมสุดท้ายเลยครับมื้อนี้มาสายจักหน่อยมื้อนี้
แม่ลูกแม่ลูกจ้า
แม่ลูกแม่ลูกเนาะ
แม่ลูก
อันนี้เป็นลูกสาวแม่อ้วนนะครับ นี่ลูกสาวแม่อ้วนงัวงามนะครับ เอานี่แม่ลูกเปิดไว้เท่าไหร่ล่ะ
75จ้ะ
เปิดไว้75,000นะลูกเพิ่นเป็นตัวเมียบ่ครับบ่
ตัวเมียจ้ะ
ลูกเพิ่นเป็นตัวเมียเดี๋ยวเบิ่งลูกเพิ่นจักหน่อยกันเด้อ
อีหลาสว้ย
โอ นี่สวยๆนี่เป็นลูกตัวเมียเด้อครับนี่เด้อ เป็นลูกตัวเมียลูกตัวที่เท่าไหร่ของเพิ่นครับนี่
สองบ่วะลูกตัวสอง
ลูกตัวที่สองเนาะ
กันจ้ะ
เอาลูกตัวที่สองนะครับสูงประมาณสัก120นี่แหละลูกเพิ่นนี่เนาะ120นะครับอ๋อนี่ ตัวเมียนะครับนี่หน้าตาสวยๆนี่ละ เอาเป็นลูกตัวที่สองของเพิ่นนี่ครับไม่มีตำหนิเนาะ
บ่จ้ะ
นี่เอาใส่แสงแดดสวยๆนี่ ของแม่อ้วนงัวงามนี่งามอีหลีครับนี่ ลูกตัวเมียนะครับเด้อนะเด้อเอานี่แม่เพิ่นนี่ แม่เพิ่นนี่สูงเท่าไรล่ะนี่
104บ่พ่อ
140เนาะ
140
140เดี๋ยวนี้ท้องเพิ่นว่างบ่
ห้องว่างจ้ะ
โอ้ท้องว่าง ถ้าผสมก็เป็นตัวที่สามเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ เอาพี่น้องเอาไปผสมเป็นตัวที่สามด้วยครับเด้อ เอานี่ครับ เอาเนื้อหนังเพิ่นพี่น้องเบิ่งนะครับนี่เด้อ เนื้อหนังซี่โครงไม่มีปัญหาครับซี่โครงเพิ่น
จ้ะรับประกัน
รับประกันตำหนินะครับ นี่ครับนมเพิ่นกับเบิ่งเลยครับเอา เลี้ยงลูกดีๆลูกสวยๆเพิ่นละ นะครับ เปิดไว้เท่าไดกันละแม่นี่กับลูก
75จ้ะ
75เนาะ
จ้ะเบอร์โทร093
093
137
137
3837
37
3837
3837
จ้ะ
แม่นบ่ตัวนี้
ตัวนั้นก็แม่น
โอ้มาตัวนี้กัน
จ้ะ
แม่นเพิ่นบ่สามตัวอยู่นี่
แม่นจ้ะ
นี่เลย
อันนี้บ่แม่นงอ
โอ้ห้องโปรเจกต์ตัวนี้เนาะ
อันนั้นของคนเก๊ก
โอ้ยแม่นี่เปิดไว้เท่าไหร่แม่นี่
เปิดได้เท่าไหร่ยาย
47,000ได้ครับ
47,000ท้องบ่ยาย ท้อง3 เดือนจ้ะ
ท้องแล้ว3 เดือนเป็นท้องเท่าไหร่นี่แม่
ท้องที่เท่าไหร่
ท้องที่3ของเพิ่นได้ลูกมาแล้ว2ตัว อยู่ในท้องเพิ่นนี่เป็นท้องตัวที่3ได้3 เดือนแล้วนะครับผสมไผมา โคมโต
ปีศาจบ่ ปีศาจแดงบ่
โอ้ปีศาจแดงนะครับเด้อ
ปีศาจแดงอ่ะบ่ได้ถือใบมานำซ้ำมีใบอยู่เด้แต่ว่าบ่ได้ถือมา
ใน ใบอยู่เพื่อน
อ่า
ครับบ่เป็นหยัง
มีใบเรียบร้อย
เอา 3 เดือนนี่ในท้องเพิ่นเป็นปีศาจแดง
จ้า
ปีศาจแดง นะครับเป็นท้องตัวที่3เนาะ
3จ้ะ
ตัวที่3เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับนี่ น้องสูงเท่าไหร่นี่
145บ่
150ได้ดอก
เนาะ ถ้าผลก็ 154แหม150
150 พุ่นละ เพียงข้อพ่อไปเนาะ
ประมาณ150
150เอาประมาณ 150นะครับ
ไปเลยพี่ มาตัวไหนจ้า
<laughs> เอาบันท้ายเพิ่นนะครับนี่บันท้ายเพิ่นเอาหางง่ายๆปีๆนี่ละ เอา อันนี้เบิ้งเนื้อหนังเพิ่น หน้าหนาครับนี่เอาใหญ่ๆลึกๆหน้าหนานี่ครับงัวแม่นี่ นะ150นี่ถือว่าเป็นงัวแม่ใหญ่เติบครับสูง150นี่ครับหน้าตาเพิ่น
งาน แม่บี้ซื้อแล้ว
ชื่อว่าแม่บี้เนาะเบิ้งเขาเพิ่นนี่เนาะ
จ้า แล้วเขาบี้ดิ
มันเขาบี้เลยชื่อว่าแม่บี้เนาะ
เลยซื้อว่าแม่บี้
บ่มีตำหนิเนาะแข้งขาเพิ่นเนาะ
บอจ้ารับประกัน
ไม่มีตำหนิ เอาบ่มีตำหนิรับประกันเต้านมเอาเบิ้งช่วงล่างเพิ่นนะครับเอาลึง เอาเบิ้งคักๆเลยติดแสงแดดเอา ชื่อว่าแม่บี้เนาะ
จ้า
แม่บี้หน้าตาเชื่องๆนะครับหน้าเลี้ยงครับเขาคอกเลี้ยง เอาครับนี่ มีอีกบ่ละ
ตัวเท้าว่าบนตัวบน
โอ้บดอ๋อ เอาไทยพี่น้องมึงก็คักนะครับเด้อเนี่ยเอา เปิดไว้ที่เท่าไหร่ก่อนนี่
47บ่ยาย47แม่นบ่นี่ เปิดไว้
47นะครับเปิดไว้47
จ้า
เอามาเบิ่งแม่โบดบ่นี่ ของแม่อ้วนง่วงงามนี่ละ
เบอร์ยาย097
ดูแม่โบดนี่ครับ ชึบหน้าตาเชื่องเชื่องนี่ละ <laughs> เอานี่ครับเนี่ยเอา เชื่องเชื่องครับงัวแม่อ้วนนี่เชื่องเชื่อง อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่
เท่าไหร่นี่
โอ้36,000เลยครับแม่โบนี่36,000 36,000เพิ่นได้ลูกมาจากตัวครับนี่ โอ้ได้ลูกตัวหนึ่งแล้ว ตัวที่สองอยู่ในท้องเนาะ ผสมโค้มตัวแม่บอกไม่อ้วน โอ้ผสมโค้มตัวนะครับเบื้องบรรทายเพิ่นโค้งหางเปียๆ โอ้หางเพิ่นยาวๆเลยเนาะ เนาะ น้องเนาะ
จ้า
หางเพิ่นยาวๆนี่ไหม
ลงดินเลย
ลากดินเลย นะครับแม่โบดเด้อครับเด้อท้องแล้วเด้อครับจักเดือนแล้วไม่อ้วน โอ้3 เดือนเนาะโค้มโตมา ประมาณ3 เดือนนะครับ โค้มโตมา3 เดือนแล้วเด้อครับเด้อในท้องเพิ่น
สวยมันก็ย่างมันกดภายใน
<laughs> งัวเชื่องครับ ไปน้ำมัด สูงเท่าไหร่แม่โบดนี่ ร้อยเท่าไหร่น้อง
145บ่
140
ประมาณนี้แหละเนาะ
ประมาณ140ประมาณ140บวกบ่มีตำหนิเนาะแข้งขาเพิ่นเนาะ ไม่มีตำหนินะครับแม่โบนรับประกันตำหนิ ท้องแล้ว3 เดือนนะครับโค้มตัวมา เป็นท้องตัวที่สองเนาะ ท้องตัวที่สองนะครับเด้อเอา นี่แม่โบดแม่โบด นะครับนี่ครับเอามาแล้วบัดนี้ได้เบิ้งแล้วบัดนี้เอานี่ เอาสวยๆตำหนิไม่มีนะครับ รับประกันตำหนิ ลูกสาวไม่อ้วนนะครับนี่เบอร์โทรเด้
เบอร์โทรยายอ้วน097
097
351
351
7805จ้ะ
7805
แม่อ้วนงัวงาม
อันนี้ลูกสาวไม่อ้วนเด้อเนี่ยเด้อ
สาวไม่อ้วน ไม่อ้วนโอ้มาเจียวใบมาประกอบอยู่กัน
<laughs> เออ
แม่นหมดเดี๋ยวมันยังอีกโคมนึงไปซื้ออยู่
ยังอีกแม่ลูกอยู่
โอ้บอก
น่าเราไปจูงมาอยู่
อยู่ใส่จูงมาไหมผมลงให้
แต่เบิ่ง
เออพอลอยมา
โอ้สีสวยเนาะติดแสงแดดไม่ลูกเพิ่นนี่ตัวผู้บ่ โอ้ลูกตัวผู้
มันได้3 เดือนแล้ว
โอ้3 เดือน โคมนี่เปิดไว้เท่าไหร่ก็
49
49,000นะครับ
ประมาณ3 เดือนแล้ว
49,000แม่ท้อง3 เดือนแล้ว
มีใบเรียบร้อย
มีใบเรียบร้อย
ประกัน
มีใบเรียบร้อย เป็นท้องเท่าไรของเพิ่นครับอยู่ในท้อง
สี่ใบหนึ่งหนึ่งนี่ใบ
ท้องที่สามแล้วมั้งนี่นะ
ตัว
ตัวที่สามน่ะนี่
ที่สาม
ตัวที่สามเนาะ
ในท้อง
ในท้องตัวที่สามผสมไผก็
นี่ได้บักยังเนี่ย
โอ้
บ่CY122บ่
CY122 กูด อ๋อนี่ผสม CY มิสเตอร์ CY122 นะครับเด้อ
ประกันท้องประกันท้อง
รับประกันท้องสวยๆนี่แหละครับ เอาผสมมือใดกันนะผมเบิ่งกันนะบ่านี่ โอ้ผสม
เดือนก่อนเดือน จักเดือนแล้วนี่2 เดือนบ่
24
พฤศจิกา
พฤศจิกายนนะครับพฤศจิกายน24พฤศจิกายน
แม่น
ประมาณเดือนกว่าๆเนาะ
ครับครับ
24 ธันวา1 เดือน
ธันวามกราเดือน
ผ่านรอบแล้วรอบหนึ่งสีสวยเนาะ
สีก็ได้ สีสวยครับนุ่ม
สูงประมาณเท่าไหร่แม่นี่
นั่น130อยู่ครับนั่นประมาณ 130
130เนาะ อันนี้ลูกเพิ่นนะครับเด้อนี่เด้อ
สีดีครับ
สีดีลูกเพิ่นนะครับ เอานี่
ไปห้องอย่าพาไป
<laughs> สิไปแล้วบ่ เอาสีสวยๆนี่ครับเอานี่ เอานี่ครับเนื้อหนังกับอ่างท้องเพิ่นดีดีนี่เอาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่เด้อ นี่ลูกเพิ่นลูกสีเพิ่น
ลงลูกแดงเยอะเกินครับลูก
เบิ่งสีเพิ่นนี่สี
โอ้ยเป็น
เม็ดบักขามเลยนี่สวยๆติดแสงแดดแสบตาหมดละ
ขามเลยนะครับ
แม่เพิ่นก็สีแดงดีเลยเนาะ
แม่ก็สีดีครับ
โอ้ให้สีดีเลยนี่ อยู่ในท้องเพิ่นมาลูกตัวที่3นะครับเบอร์โทรของแม่อ้วนน่ะบ่
แม่นครับไม่ว่า
อ๋อเบอร์โทรผมลงไว้ใต้คลิปด้วยครับเด้อเบอร์โทร นะครับของแม่อ้วนโอ้ยลูกเพิ่นเนี่ยสีเพิ่นนี่ ดีเว้ยแม่อ้วนเนาะ
ครับผม
แม่อ้วนงัวงามอันนี้เป็นลูกตัวที่2ครับนี่ อยู่ในท้องเพิ่นเป็น
ตัวที่สาม
ตัวที่3เป็นซีไว้นะครับเด้อ เอา48,000เนาะ
ครับ
หรือ49,000
เอาสีมันเก่าครับอ่ะ
เอา เปิดไว้ที่49,000นะครับ
เพราะว่า งัวสามตัวเนาะ
49,000พี่น้องซื้อ2ได้3อยู่ในท้องเด้อ เดือน13มื้อในท้องเพิ่นน่ะ เดือน13มื้อ
ลูกมันเนี่ย
<laughs> สีดีแล้วลูกนี่ไหม
สีดีครับ
เป็นตัวผู้ด้วยครับเด้อนี่ลูกเป็นตัวผู้หัวโล้นเนาะ
หัวมอด
หัวโล้นๆนะครับ บ่แยกเนาะไปน้ำแม่นี่ละ หรือสิ
แยกกันแยกครับแล้วแต่
โอ้แยกอยู่แยกอยู่เอาลูกเท่าไรแยกไปนี่
โอ้ลูกมันก็สาวหาแหละครับ
25,000เนาะถ้าแยกลูกไปเนาะ25,000ถ้าแม่เด้ป่ะนี่
แม่มันก็อยู่ตกดูสาวสี่แล้วก็
เมื่อ24เอาถ้าแยกได้ครับเด้อแม่24กับลูกในท้องล่ะลูกซีไว้เพิ่นน่ะ นะครับลูกนี่25เนาะ
ครับผม ก็เป็น9,000นึงเนาะ
เอาพี่น้องเลือกเอานะครับเด้อ
เรื่องไง
เบอร์ของ แม่อ้วนนี่เนาะ
แม่นครับ
ครับขอบคุณหลายๆเนาะ
ครับผม
ครับครับ โอ้เนาะล่ำเก่งเนาะ เอาคุณพ่อผมนี่ปิดคลิปท้ายให้เด้อ
ครับผม
ปิดท้ายคลิปไหมว่าเป็นคลิปท้าย
ครับผม
เป็นว่าเถิกทั้งหมดเนาะ
ครับ
เปิดไว้เท่าไรครับเถิกตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ 46,000ครับผม
46,000ครับ เป็นพ่อพันธุ์ใหญ่เลยนะครับเด้อ
ครับผม
พ่อพันธุ์ใหญ่ๆ
บามันโดยตรงสายตรงเลย
โอ้เป็นบามันเนาะ
ครับบามัน
บามันสายตรงเลย
ครับผม
สวยนะครับเป็นพ่อพันธุ์นี่ครับ นะครับแข้งขาเพิ่นใหญ่ๆละลักษณะพ่อพันธุ์เลยครับ เอาหน้าตารอๆ นะครับหนาๆลึกๆเลยครับใหญ่ๆ เอาพ่อพันธุ์นี่ครับ นะครับเป็นพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับ พ่อพันธุ์คุ้มฝูง เพิ่นจักเดือนละนอนี่ครับ
2 ปีกว่าครับผม
2 ปีกว่าห้วยกสิบ่เป็นผสมได้หรอบ่
เมื่อมันผสมได้8 ตัวเลยนะครับ
โอ้ผสมได้8 ตัวแล้วบ่
ผสมมาแล้วเด้ ครับผมทำมาแต่ว่า
โอ้
แยกออกมันบ่ผู้ดูแลมันเรื่องมามันเป็นง้อลุงนะครับผม
2 ปีกว่าๆ
ครับผม
ผสมได้แล้วนะครับเด้อเพิ่นผสมมาแล้ว8 ตัวแล้วเนาะ
ครับผม8 ตัว
โอ้พี่น้องเอาไปผสมได้เลยครับเป็นพ่อพันธุ์นะครับ เป็นบามันแดงเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้บามันแดงนี่เอาหน้าตารูปหล่อๆนี่ครับเอา เพิ่นสูงเท่าไหร่เนาะครับนี่
อันนี้ผมบริวัดด้วยจิตสูง
เอาประมาณ 140
ว่า 400 104นี่ครับผม
140ขึ้น นี่ครับอ๋อผมเบิ่งให้ตรงนี้แหละครับอ๋อเทียบกับผมนี่แหละสูง170ประมาณ140ขึ้นเด้อ เอาเบิ่งบันท้ายเพิ่นจักน้อยป่ะนี่ นั่นหนาใหญ่ๆนี่แหละครับเอาบันท้ายพ่อพันธุ์เด้อครับเด้อนี่เด้อ หางยาวๆนี่นะครับนั่นหนาตันๆนี่ละ นะครับ2 ปีกว่าๆ เอานี่ครับเนื้อหนังเพิ่นเบิ่งเอาเด้อครับสี่โค้งดูกสวงเพิ่นบ่มีปัญหาเลยนี่ บ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่มีครับผม
ไม่มีตำหนินะครับ บามันแดงนะครับสีสวยๆรูปร่างหล่อๆนี่ละ เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับนี่
46,000ครับผม
46,000เนาะ เอาเบิ่งพ่อพันธุ์ตัวนี้บาน
ตัวนี้ของเขาเจ้าครับผม
เอาบ่แม่นบ่
ตัวเป็นของผมครับ
เจ้าของมัน โอ้ของเจ้าเนาะมีตัวเดียวของพ่อเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรเลยครับ
082ครับ
082
134
134
5198
5198
ครับผม
โอ้งัวจากไสครับ
จากบ้านดอนรัวครับผม
โอ้ดอนวัวใกล้นี่
ครับผม
มาน้ำพ่อใหญ่สอนนี่นะ
ครับนั่นละนี่ก็ของพ่อใหญ่สอนเลยนี่
เพิ่นไปไสแล้วพ่อใหญ่สอนมัน
ไม่ได้พ่นเอามาขึ้นรถ
โอ้เพิ่นเอางัวขึ้นรถอยู่เนาะ
ลงมาขึ้นรถอยู่ครับ
เอาขอบคุณหลายนะครับเด้อ
ครับผม
ครับครับ เอาผมขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ได้ครับเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้ผมนำด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผมนครตะลอนวัวครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ